มารีวิวกันต่อค่ะ มาดูเหรียญ นิกเกิล เหรียญหมุนเวียนแล้วกันเนาะแล้วพูดถึงกาญจนาเมื่อกี้หมุนเวียนหมุนเวียนนะคะเหรียญเนี่ยค่ะเหรียญ10 บาทปี2541เป็นสตังค์ทอนธรรมดาเลยนะคะรับตังค์ทอนมาพลิกดูพศค่ะ เจอ2541นะคะนี่ค่ะ10 บาทพศ2541มีมากี่เหรียญอันนี้44 41ค่ะอันนี้40 40นี่ก็ไม่ได้รับซื้ออันนี้เหรียญนี่อะไร49ติดมาตังทอน41ค่ะเนี่ยค่ะเหรียญ10 บาท2541นะคะรับซื้อเหรียญละ60 บาทจากเมื่อก่อนเคยรับซื้อ150แล้วก็ลดลงมาเหลือ120เหลือ100เหลือ80ปัจจุบันนี้60 บาทค่ะ น่าจะไม่ต่ำกว่านี้แล้วมั้ง คิดว่านะคะไม่น่าจะต่ำกว่านี้เพราะว่าอะไรมั้ยเพราะว่าเหรียญเริ่มหายากแล้วล่ะเริ่มไม่มีแล้วแหละถึงจะต่ำไปก็ไม่มีเหรียญขายถึงจะถูกแค่ไหนก็ไม่มีเหรียญขายก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลกระทบอะไร ราคาถึงจะร่วงไปแค่ไหนเราก็ไม่มีเหรียญขายเพราะเหรียญหายากแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่าแค่รัชกาลที่9ก็ยังหายากแล้วไม่ต้องหาพศ ที่หายากหรอกนะคะเหรียญหมุนเวียนที่ใช้จ่ายตังทอนปัจจุบันทุกวันเนี่ยนะคะ ที่เป็นเหรียญ10อะค่ะที่เป็นของรัชกาลที่9ตอนนี้เราก็หายากแล้วนะก็ไม่ค่อยมีเพราะกรมเขาเรียกเก็บหมดเขามีนโยบายอยู่ว่าจะต้องให้เก็บให้หมดภายในปีนั้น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 อะไรของเขาเขาก็เร่งกันนะคะเขาก็จึงผลิตเหรียญรัชกาลที่10ออกมาใช้นะคะเก็บรัชกาลที่9ไป คนเห็นเหรียญใหม่เขาก็ต้องอยากใช้เนาะเหรียญใหม่เหรียญรัชกาลที่ เหรียญรัชกาลที่10ที่ออกใหม่สวยๆอะไรเงี้ยค่ะใหม่วิ้งวิ้งเขาก็อยากใช้กันเขาก็ไปแลกมาแล้วก็เหรียญนี้ก็เอาไป คนที่ เข้าคลังเยอะก็พวกที่ทำเกี่ยวกับเหรียญนะตู้หยอดเหรียญ ตู้หยอดเหรียญต่างๆอ่ะนั่นแหละวันนึงเขาขนเอาไปเข้ากรมเยอะมากจริงๆนะถ้ามีตังนะถ้ามีตังเป็นเยอะๆนะจะไปแลกเอาเหรียญนี้ไว้เพราะว่าแลกไว้ไม่มีส่วนต่างเนาะเราแลกหน้าเหรียญ เหรียญ10 บาทเราแลก10 บาทไม่มีการขาดทุนอยู่แล้วค่ะไม่มีการขาดทุนแน่นอนก็เท่ากับเราเก็บเงินสดไว้แต่เป็นเก็บในรูปแบบเหรียญเงินออมอะค่ะบางคนก็อาจจะออมทองออมธนบัตรเป็นแหนบ เอาเงินออมไว้ในแบงก์อะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะการออมเงินคือแลกเหรียญมาเก็บแบบเนี้ยค่ะ และไปแลกจากกรมยิ่งเมื่อก่อนนะ ยิ่งเมื่อก่อนที่เขาไปคนที่เขาแลกจากกรมมาแลกเหรียญจากกรมมาเลยนะปีทุกปีทุกปีทุกปีอะแลกมาเก็บ ปีละอย่างละกระสอบกระสอบหนึ่งมี10 ถุงเล็ก ค่ะ แลกมาเก็บบวกปีทุกปีทุกปีพอถึงตอนที่ปีไหนที่เขามีกระแสเขานิยมกันเป็นปีที่ผลิตน้อยขึ้นมาเขากำไรเลยนะคะ อย่างเช่นเพื่อนป้านาเขาเก็บปี 46เหรียญ5 บาทปี 46เก็บไว้กระสอบหนึ่งเขาก็แลกไว้ปกตินี่แหละค่ะเขาก็แลกทุกปีทุกปีเหรียญ5 บาทปี 46เก็บไว้กระสอบหนึ่งเอามาขายทีละถุงถุงหนึ่งเขา ตอนเขาเคยขายได้120,000หนึ่งถุงหนึ่งถุงเล็กนะคะมี100 เหรียญขายได้120,000 120,000นี่ก็ตกเหรียญละ1,200ค่ะเคยขาย 80,000 95,000 120,000ค่ะ เขาขายแค่นั้นเขาไม่ขายอีกแล้วเขาก็เก็บเขาบอกไม่เป็นไรราคาจะเท่าไหร่เขาก็ไม่ขายละ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเป็นโอกาสดีมากเลยแล้วปิดประตูขาดทุนไปได้เลยเนาะมีแต่กำไรอย่างเดียวเลย ถึงจะไม่บวกกำไรก็หน้าเหรียญได้แน่ๆอยู่แล้วนะคะเอาคุยเรื่องเหรียญอะไรไปไหนเลย นะคะ41นะคะเหรียญ10 บาทสตางค์ทอน2541รับซื้อเหรียญละ60 บาท อันนี้จะมีปีอะไรมาด้วยอ๋ออันนี้จะเป็นอ๋ออันนี้ก็41ค่ะ อันนี้ก็เหรียญ41 10 บาทปี2541 10 เหรียญอ๋อนี่เขาเขียนไว้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค10 บาทปี2541 10 เหรียญนะคะแล้วก็ โอ้นี่ไงเหรียญรัชกาลที่8เหรียญดีบุก ดีบุกผ่านใช้น้อยเดี๋ยวป้านาถใส่นี่หาเมาส์ใส่ไว้ดีกว่า ก็อย่างน้อยก็ อะไรนะถนอมไม่ได้ระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวหาเมาส์ใส่ จะได้เหรียญเนี่ยค่ะใส่เมาส์แบบนี้เห็นไหมคะนี่อ่ะผลิตรุ่นเดียวกันอันนี้ปี89อันนี้มีปี2489อันนี้24อะไรเนาะ น่าจะเป็น85ค่ะ2485 2484 2485โดยประมาณ พร้อมกับเหรียญเงิน นะคะอันนี้จะเป็นเหรียญสตางค์รูชนิดราคา1 สตางค์เป็นทองแดงรับซื้อเหรียญละ8 บาทสตางค์รูทองแดง8 บาทสตางค์รูนิกเกิล7 บาทสตางค์รูเงินรับซื้อเหรียญละ40 บาทค่ะรับซื้อนะคะสตางค์รู แต่ถ้าชำรุดนะคะไม่ต้องส่งมานะคะไม่รับอันนี้อย่างเงี้ยค่ะตีเป็นชำรุด อย่างเงี้ยขายไม่ได้แน่นอนค่ะชำรุดเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะเหรียญชำรุดค่ะอย่าส่งมานะคะไม่ต้องส่งมา ค่ะเหรียญชำรุดไม่รับซื้อ อ่ะดูอะไรอีก อันนี้ลูกค้า FC นำมาขายไปนะให้เขาไปเหรียญละ น่าจะจำไม่ได้ว่าให้20หรือ15โดยประมาณนะคะ อันนี้บวกให้ค่ะ เหรียญ10 บาท2สีปกติไม่รับเลยนะคะ10 บาท2สีจะมีรับก็ปีที่ระลึกเอเปกอะค่ะ เหรียญละ50 บาทนะคะการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก10 บาท2สีการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกรับซื้อเหรียญละ80 บาทและครุฑค่ะครุฑ10 บาท2สีนะคะรับซื้อเหรียญละ100 บาท ครุฑ บาท17รับซื้อ20 บาท เหรียญนี้ รู้สึกน่าจะให้เขาไป15หรือ20 บาทน่าจะ20 บาทนะคะโดยประมาณค่ะ อันนี้ปกติแล้วก็ไม่ได้รับซื้อนะคะแต่จริงๆอ่ะน่าเก็บ เพราะเป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยจำนวนผลิตเพียง1 ล้านเหรียญที่ป้านาถไม่รับซื้อเพราะ ว่าเหรียญนี้นะคะจำนวนผลิต1 ล้านเหรียญก็จริงแต่ไม่มีกระแสไม่ได้รับความนิยมนะคะซื้อมาขายไม่ออกค่ะ นะคะอย่างครุฑเนี่ยเขานิยมเพราะเขาเป็นครุฑ เขาเป็นเหรียญครุฑ เขาจึงได้รับความนิยมเพราะครุฑเขา เชื่อเรื่องคงกระพันเรื่อง คุณไสยภูตผีปีศาจอะไรเงี้ยค่ะเหรียญครุฑเขาเชื่อกันเรื่องอะไรนะ โหลืมเปิดไฟ ความคมขลังค่ะมีความคมขลังโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะคะเรื่องเหรียญครุฑค่ะ มีเมตตามีอิทธิฤทธิ์มีพุทธคุณ เหรียญครุฑอันนี้เป็นรูปนกวายุภักษ์นะคะเป็นตราสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลัง